เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงแค่นี้ก็รู้แล้วว่าปอจะมาเล่น mod ที่เกี่ยวกับตัวละครอะไรนะคะทุกคนใช่แล้วผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะนางคือลาพันเซล ตื่นเต้นว่ะหุยเดี๋ยวนะเมื่อกี้คือแบบว่าเป็นลาพันเซลนะคะร่างโกรธใช่ปะเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องนอนของลาพันเซลแล้วนะคะ เฮ้ยปอชอบมากเลยอ่ะการตกแต่งห้องนะคะคือแบบว่าดีหมดเลยนะคะแล้วก็ตรงพื้นนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ของลาพันเซลด้วยส่วนตรงนี้นะคะก็มีรูปภาพของฟินแล้วก็ของเราด้วยนะคะตรงผ้าปูที่นอนนะคะก็จะเป็นลายของลาพันเซลด้วยนะคะตรงทีวีด้วยแล้วก็ตรงหน้าจอคอมด้วยนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้ดูหน้าตาของตัวละครนะคะแบบชัดๆอะเห็นไหมคะว่าสีดวงตาของเรานะคะมีความเหมือนกับลาพันเซลนะคะแล้วก็ตรงแก้มนะคะมีกระด้วยไปโรงเรียนกันดีกว่าทุกคนตื่นเต้นมากเฮ้ยอันนี้คือเป็นหน้าโหลดเกมนะคะเนี่ยเก๋มากถึงโรงเรียนแล้วค่ะเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเออฟิน ขอบคุณนะที่มาช่วยฉันน่ะแล้วเราจะลงไปจากเรือนี้ยังไงเหรอฟินฮัลโหลฟินช่วยด้วยเอ้าทุกคนทำไงอ่ะเฮ้ยตอนนี้ฟินหายไปแล้วค่ะเอ้า แล้วเราก็บังคับตัวละครได้แล้วนะคะโอ้ เหนื่อยจังเลยนี่เราเดินทางมาตั้งไกลเลยเหรอเนี่ยเออแล้วก็ตรงนี้นะคะทุกคนเป็นโคมไฟค่ะไม่รู้ว่าทุกคนนะคะจะจำฉากที่เราเนี่ยนั่งอยู่บนเรือกับฟินได้ไหมคะถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะจำไม่ได้เดี๋ยวปอจะขึ้นรูปไว้ให้เรากันนะคะตรึง นี่เลยค่ะทุกคนมันคือฉากนี้เลยนะคะภายในมอดเนี่ยเขาก็พยายามนะคะทำให้ใกล้เคียงกับในการ์ตูนเนาะทุกคนแต่ว่าทำได้แค่นี้นะคะก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้วนะคะเออแล้วตอนนี้ฟินหายไปไหนหรอคุณฟิน หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าตรงนี้คือมีกระทะให้เราถือด้วยค่ะแล้วก็ทุกคนดูสิคะว่าตอนนี้เนี่ยเราคือเจ้าหญิงแห่งลาพันเซลนะคะโอ้นี่ค่ะผมของเราเนี่ยมีความยาวมากๆเลยนะคะอีกแค่นิดเดียวเนี่ยนะก็จะแตะถึงพื้นแล้วนะคะทุกคนเลิศมากวิปอชอบมากเลยอ่ะเพื่อนๆคิดว่าตัวละครเนี่ยคล้ายๆกับในการ์ตูนไหมคะปอว่ามันก็มีความคล้ายๆอยู่นะเราไปตามหาฟินกันดีกว่านะคะสุดที่รักคุณอยู่ไหนเนี่ยโอ้ ทุกคนดูโทนสีดิ สวยไหมคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ว้าว เป็นประตูไม้ด้วย เฮ้ย เก๋เกิน ตรงพุ่มไม้นะคะ ก็มีดอกไม้ที่ค่อนข้างสีสวยมากๆเลยนะคะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในวังวะ เฮ้ย ก็ไม่แน่นะทุกคน ไปฮะ ไปดูข้างในกัน หู จะบอกว่าประตูนะคะ เป็นประตูไม้หมดเลยค่ะ แล้วก็บริเวณกำแพงนะคะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยนะเนี่ย ว้าว ทุกคนเป็นมอดที่สวยมากๆเลยอะแต่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนปอเห็นอะไรบางอย่างเลยอะเฮ้ย ทุกคนดูหัวกะโหลกอันนี้ดิ นี่มันปาสคาลนี่นา เฮ้ย ไม่รู้ว่าปอเนี่ยจำชื่อถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าปอเนี่ยพูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ จะบอกว่ามันมีความคล้ายๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวปอจะขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะคะ นี่ไง ทุกคนเห็นไหมคะว่าสีเนี่ยเหมือนกันเลยอะเอ้ย แล้วก็ตรงนี้นะคะมีหนังสือของลาพันเซลด้วย นี่อย่าบอกนะว่าพวกเธอกำลังศึกษาเรื่องของฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไปฮะ แล้วทำไมลาพันเซลเนี่ยต้องถือกระทะด้วยล่ะ เอ๊ะ แต่ว่าฟินเนี่ยเขาทิ้งกระทะไว้ให้เราถือนะคะ หรือว่าเขาเนี่ยอยากให้เรานะคะ ป้องกันตัวหรือเปล่า ฟึบ ห้องนี้มีใครอยู่ไหม ไม่มีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอจะมาดูตรงนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยต้องวางกระทะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย ใครอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมมีลาพันเซลสองคนเลยล่ะคะ เอ้า เออแต่ว่าฉันหน้าตัวจริงนะคะ ผู้หญิงคนนี้ตัวปลอมไปแน่เลยค่ะ เฮ้ยแล้วนี่ใครอะทุกคน คนนี้ใครหรอ ทำไมมันดูคุ้นๆอยู่นะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใครรู้นะคะว่าคนนี้คือใครเนี่ยก็สามารถเม้นบอกปอได้เลยนะคะ คือปอก็จำตัวละครเนี่ยไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เฮ้ยนี่ไงฟิน เราเจอฟินแล้ว คุณฟินคะ ทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ เมื่อกี้นี้เนี่ยเรายังอยู่ด้วยกันบนเรือเลยนะคะ แต่ว่าทำไมฟินหน้าตาเปลี่ยนไป วะ
What's up with her?
และนี่นะคะคือฟินค่ะก็คือพระเอกของเรานะคะ เป็นไงทุกคนเหมือนไหมปอว่ามันก็ไม่ค่อยเหมือนนะคะสำหรับฟินนะเนาะแต่สิ่งที่ปอชอบที่สุดนะคะก็คือการตกแต่งในโรงเรียนค่ะเฮ้ยมันสวยมากเลยอะแล้วก็ข้างบนนะคะ มีโคมไฟด้วย หวังว่าทุกคนนะคะจะจำโคมไฟอันนี้ได้นะคะเพราะว่าเป็นโคมไฟที่เอ่ออยู่ในการ์ตูนด้วยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราก็เดี๋ยวปอขอวิ่งไปดูตรงแก๊งนักเลงหน่อยแล้วกันนะคะและนี่นะคะคือบริเวณรอบๆของมอดนี้นะคะทุกคนสวยไหมมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะเฮ้ยไหนฉันขอดูหน้าตาของแก๊งยากุซ่าหน่อยสิเอ้า ไม่มีแก๊งยากุซ่าหรอทำไมล่ะหรือว่าไอ้พวกแก๊งยากุซ่าเนี่ยจะโดนรุ่นพี่เนี่ยจัดการไปแล้วหรือเปล่าเฮ้ยปอลืมไปเลยเดี๋ยวปอขอลองไปดูชุดว่ายน้ำของน้องลาพันเซลสักหน่อยแล้วกันนะคะอยากเห็นแล้วว่าน้องเนี่ยจะมีชุดเป็นของตัวเองหรือเปล่านะคะเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะปึ๊บ ไหนขอดูหน่อยสิ ว้าวก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะทุกคนเออจะว่าไปแล้วก็มันก็เหมือนเป็นชุดเดิมอะแต่ว่าเขาเนี่ยแค่เปลี่ยนสีแล้วก็เพิ่มสัญลักษณ์ของลาพันเซลเข้ามาตรงนี้เท่านั้นนะคะโอ้ยก็มีความเข้ากับน้องอยู่นะคะอุ้ยสวยมากไหนขอดูชุดพละหน่อยสิว่าจะสวยหรือเปล่าเอ้า ทำไมชุดพละของน้องเนี่ยถึงกลายเป็นชุดผ้ากันเปื้อนล่ะคะแต่ว่ามันก็น่ารักดีนะเดี๋ยวปอขอกลับมาใส่ชุดนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าชุดนี้เนี่ยมีความเป็นลาพันเซลที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวปอจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะว่าจะมีอุปกรณ์ของน้องหรือเปล่านะคะเฮ้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเราลืมกระทะอ่ะกระทะอยู่ไหนแล้วกระทะของฉันนี่ไงเจอแล้วเราต้องเก็บรักษากระทะอันนี้ไว้นะคะเพราะว่าฟินเนี่ยเขาอุตส่าห์ให้เรามานะคะเฮ้ย อืม เรียบร้อย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วมีคนเห็นค่ะเอออุ้ยอุ้ยตายแล้วทุกอย่างกำลังบานปลายค่ะและนี่นะคะคือสีของเลือดค่ะก็คือว่าสีเลือดนะคะมันกลายเป็นสีที่มีหลายๆสีนะคะมีสีเขียวสีเหลืองอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเธอฆ่าคนทำไมเนี่ยให้ตายเถอะถ้าเกิดว่าฟินรู้เนี่ยเขาคงจะรับเธอไม่ได้นะทำไงได้ล่ะก็เราลงมือไปแล้วนี่อันนี้คือเป็นห้องอะไรอ่ะ อ๋อเป็นห้องของผอ.นี่นาแต่ว่าในห้องนะคะไม่มีใครอยู่เลยโหยไอเราอ่ะนะก็นึกว่าตรงนี้นะคะจะมีอุปกรณ์ของน้องค่ะแต่ว่าไม่มีนะคะงั้นไม่เอาดีกว่าเราขอกลับไปใช้กระทะแบบเดิมดีกว่านะคะทุกคนไหนขอดูข้างบนหน่อยสิและนี่นะคะคือเป็นชั้นด่านฟ้าค่ะ เอ้าแล้วนี่เธอไม่ไปเข้าเรียนเหรอทำอะไรอะ่ะเฮ้ยหน้าจอมือถือเนี่ยมันเป็นรูปของเรานี่นาหรือว่ามิโดริเนี่ยกำลังข้างเราเธอเป็นแฟนคลับของฉันเหรอเนี่ยเฮ้ยมีคนโทรแจ้งความแล้วมิโดริเธอต้องช่วยฉันนะคือคือฉันเผลอฆ่าคนไปอ่ะมิโดริทำไมเธอเอาแต่เล่นมือถือล่ะสนใจหน่อยสิเออทำไมเธอไม่สนใจฉันมิโดริคือจะว่าไปแล้วคือน้องลาพันเซลนะคะเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกทีแล้วอันนี้คืออะไรอะ spy เหรอเออเดี๋ยวนะตอนนี้คือน้องกำลังแอบมองใครอยู่ก็ไม่รู้นะคะมองน้องจากมุมนี้นะคะน้องเหมือนผีเลยอะเราต้องไปหารุ่นพี่ฟินคะช่วยด้วยคือฉันไปเผลอเอ้าคุณ ฟิ
Why do you have so much blood on you?
น
Did you hurt somebody?
เอ้า อะไรอะ เอาทำไมล่ะคะคุณฟิน คุณต้องปกป้องฉันไม่ใช่หรอแล้วคือตอนนี้นะคะลาพันเซลเนี่ยกลายเป็นคนไม่มีผมเฉยเลยนะคะทุกคน
I shouldn't have let them see me like that.
Uh.
แล้วเราก็กลับมาที่เรือนะคะแต่ว่ารอบนี้นะคะคือไม่มีคุณฟินมาอยู่กับเรานะคะทุกคนเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ mod ลาพันเซลนะคะก็สำหรับ mod นี้นะคะใครที่อยากจะมาลองเล่นนะคะเดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนสำหรับปอแล้วนะคะปอค่อนข้างชอบ mod นี้มากๆเลยนะคะเพราะว่าการ์ตูนลาพันเซลนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ปอเนี่ยดูตั้งแต่ตอนที่ยังเด็กๆเลยนะคะแล้วก็ดูแล้วดูอีกนะคะไหนใครนะคะที่เป็นแฟนคลับการ์ตูนลาพันเซลบ้างคะก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะคะวันนี้ลาพันเซลขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน